ครับบัด
อ่าได้มาเอาเห็ดหยักอีกแล้วจ้ะ
<laughs> มองบุคคลละมองกับเมื่อวานเนาะ
จ้า จ้าดอกสวยๆเพิ่นเฮ็ดน่ะแหละ จ้ะสองดอกงามเลย เอาค่ะยังละบัด เห็ดกออีกจ้า จิ้มเอาพี่น้องขาใหญ่แห้ง
พี่อีกวันหนึ่ง
จ้าอยู่ที่สองดอกจ้ะ เห็ดกอใหญ่อีกจ้ะ
ดอกจูมก็ยังมีเนี่ยอีกน้อยหนึ่ง
จ้ะว่าแต่สิเบิดยังอยู่จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอายวินวินจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุภูสุคนนะครับ วันนี้ก็มาพอกัน ในเช้าวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะ ก็มาลุ้นกันเมืองว่าสิพอเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็เข้าไม้สายๆครับโมงกว่าแล้วนะครับเนาะ จะเสร็จภารกิจเฮ็ดหยังทางบ้านแล้วครับ ก็บ่เป็นหยังครับถ้ามีความหมานก็อาจสิได้หลายนะครับถ้าบ่หมานก็สิบ่ได้นะครับ อ่าไปลุ้นกันเบิ่งนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปไปเบิ่งเฮ็ดครับ สวัสดีเป็นหยัง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าแล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกนำเนาะครับอ่าน้องหนึ่งเริ่มต้น
เห็ดกอใหญ่คือเก่าจ้า ขาใหญ่ๆคือเก่า
มื้อนี้ก็พอกันในมื้อแลมสองค่ำเดือนสิบสองครับ เดือนไทยเฮานะครับ นี่ก็อากาศแจ่มใสนะครับ แต่ว่าหมอกลงหนาแหละครับขึ้นในตอนเข้าฉากนั่นเนาะครับเนาะ เขาหมองเขาไม้กับเขาไม้เฮ็ดกอใหญ่คือเก่าครับ พออีกแล้ววันนึง
พอแล้วจ้าจุ่มอีกแล้วจ้า ขาใหญ่ๆเลย
นี่แหละครับกันแดดออกกระเริ่มเฮ็ดกอใหญ่กระเริ่มแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
ในช่วง กลางสิปลายเดือนพฤศจิกาแล้วครับตอนนี้ครับ
เห็ดกออีกจ้า ดอกที่สามจ้ะ
นะ
เห็ดกออีกจ้า จิ้มเอาพี่น้องขาใหญ่แห้ง
พี่อีกวันหนึ่ง
จ้าอยู่ที่สองดอกจ้า ขาเพิ่น ตอนสอด
เอาเห็ดก่อนแล้วก็มาเอาเห็ดนาเลนั่นหนึ่ง
จ้า อีกดอกนึง ดอกใหญ่ๆจ้ะนี่
ทองเป็นหนึ่งได้แข็งดีเนาะ
จ้า
เบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่มันทั่วกลตาอยู่นั่นหนึ่ง
จ้า เอาเห็ดกออีกจ้า จ้าเอาเห็ดกอจ้า อุ้ย
แฝดบ่
จ้า
บ่แฝดจะออกคู่กันเนาะ
จ้า เอาเห็ดกอใหญ่อีกจ้า
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาก็มาตามสัญญาแล้วเนาะเห็ดก่อนหนึ่ง
จ้า
เริ่มแล้วครับ เลยอีกดอกหนึ่งครับ ก็ยังมีอยู่ครับนาแลก็ได้ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ
เห็ดแดงหนาจ้า ดอกหนึ่งจ้าเห็ดแดงหนา เอาเห็ดหนาแลอีกจ้า เกิดแนวไดเนาะนี่เนาะอ้าวได้เครื่องหนึ่ง เกิดในดินเครื่องหนึ่ง เห็ดเหลืองเขียวจ้าบัดนี้ ขาเพิ่นอู้งามค่ะ เห็ดนาแลอีกจ้า เครื่องดอก
แต่ว่าก็แข็งดีเนาะ
จ้า อ้าวเห็ดกอใหญ่อีกจ้า
มีทั้งตูมทั้งบานนั่นหนึ่ง
จ้า
นี่แหละครับปลามันกว้างใหญ่ครับ มันบ่ได้เข้าไปมันก็เปื่อยถิ่มเองเป็นเสือต่อไปนะครับเนาะ บ่แม่นว่าดอนน้อยๆครับอยู่นี่เนื้อที่ สี่แสนแปดหมื่น ไร่คือผมว่าล่ะครับอุทยานนี่ครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็บ่ต้องห่วงนะครับว่าสิบ่เหลือเกิด ถ้าอุดมสมบูรณ์แล้ว เกิดคือเก่าครับคือหน้าหญ้าคือผมว่าล่ะครับ
ตัวนี้เอาได้อยู่เห็ดแดงหน่อย
แดงน้ำหมากเนาะ
จ้ะได้ดอกเดียวจ้ะตัวนี้เอาบ่ได้แล้ว ได้บ่ลองเบิ่งก่อน
ไม่ได้แล้วปานนั้น
เนาะปุ่น
นี่แหละครับ มีปวกมีเอ็น ผ้าเสือไปนี่นอนนะครับเนาะ แมงใหม่ก็มี นอนเห็ดนะครับนี่
เห็ดเพิงจ้าบัดนี้
เพิ่งคาเตียเนาะ
จ้ะ สองดอกจ้ะตรงนี้
รสชาตินี่ก็บ่ต้องห่วงครับคือกันกับสีสันนี่แหละครับ ครับสภาพมองสภาพไม้ ตัวนี้ไม้บ่ได้มาดนแล้วครับนี่ แต่ว่ามันชื้นแห้งบ่จักครับหม้องนี้ ฟังห้องนะครับเนาะ ก็เลยบ่ทันเห็นอยู่ครับไม้เห็ดกอแต่ว่าก็หลายเห็ดอยู่ครับเกิดอยู่นี่ครับ นะครับ แผ่นนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เป็นป่าทั่วไปครับ ขึ้นโน่นไปพุ่นครับหาน้องหนึ่งพุ่นครับบ้าน พอบ่น้องหนึ่งทั้งนั้น เห็ดกอบ่ ไปครับ ออกแต่ถึงโน่นนะครับคันเย็นแห้งแล้วมันก็บ่ออกนะครับ นะครับ
สวยๆเลยจ้ะ
ถั่วคนตาแล้วเนาะ
จ้า
ดีครับ ตัวนี้จุ่มมาหนึ่ง
จ้า น้องนึงสิพาไปเอาอีกอยู่น้องนึงเห็นไว้อยู่
นี่แหละครับ อากาศคันแดดออกและช่วงหนาวนี่ออกโดนครับเห็ดกอใหญ่นี่ครับ
เดี๋ยววินนั่นมา
ไปละ
พี่ใส่
ไปช็อตนี้ยางเลยครับ อืม
ครับ
ครับเบิ่งดีๆเลยครับการเกิดของเห็ดกอนี่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง
จ้ะใส่น้องขาพุ่น หาขาเห็ดบ่พอแล้วพี่น้อง ขาอ้วนแฮง เฮ็ดหน้าเลยจ้าบัดนี้ นี่จ้ายังแข็งๆงามๆเลยจ้ะ นี่จ้าดอกใหญ่อยู่ ไปเอาดอกจูมเพิ่นจ้าบัดนี้ จ้าจูมเพิ่น
ใส่ค้อนเลยครับ นี่ครับเกือบย่างนี้นะน้องหนึ่ง
จ้า อ้าวเห็ดเหลือพิการแล้วจ้ะบัดนี้ เริ่มแห้งแล้ว เห็ดก็ใหญ่อีกจ้ะ เห็ดนาเลียจ้าบัดนี้ อ้าวเห็ดเล่มแล้วจ้ะมองละดอกสองดอกแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นเห็ดกอใหญ่นะน้องหนึ่งบัด
เห็ดนาเลียจ้า
ออกดนอยู่เนาะงวดนี่เนาะ
จ้า
เกือบอาทิตย์อยู่ครับนาแลก็ได้ แต่ว่าสิเริ่มเบิดไปเนี่ยแหละครับว่าสิเบิดยังมีจูมอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สวยๆเลยครับ
เห็ดนาเลียอีกดอกนึงจ้า จ้าเห็ดนาเลียอีกจ้ะ โอ้ยขา
ผมให้บังครับ ดอกจูมก็ยังมีในเนาะน้องหนึ่ง
จ้าว่าแต่สิเบิดยังอยู่จ้ะ
เรื่อยๆแล้วครับถ้าป่าอุดมสมบูรณ์ความชื้นใด ตราบใดที่ยังมีป่าและก็ความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวเห็ดก็ตามมาเองครับ
อีกจ้าดอกนึงเห็ดหน้าแร่ ตัวนี้สีสวยๆเลยจ้ะสีชมพูอองต้อง
ท่านใดที่ถ้าเบิ่งเห็ดบดก็รออีกจักหน่อยนะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็มื้อเช้านี่หมอกเม็ดใหญ่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวจึงสิได้พาขึ้นไปเบิ่งอีกนะครับเห็ดบดครับตอนนี้เอาเห็ดหน้าแลก็นะน้องหนึ่ง
จ้า ขาอ้วนๆ
นี่แหละครับ จงพอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ
อีกจ้าสีชมพูสวยๆขาใหญ่ๆเลย
เบิ่งเห็ดหน้าแลโอ้ยเห็ดลังเขียวดอกหนึ่งหนึ่งมาเอาพี่ เบิ่งไกลๆลักษณะขอบดอกลักษณะรังดอก
โอ้ยบ่ได้ไอ้วิน
เปื่อยบ่
เปื่อย
เปื่อยก็ไว้ เชื่อครับ
อีกจ้าเฮ็ดนาเละ เอา สองดอกจ้ะมองนี้ ข้างาใหม่
เครื่องตาขึ้นมาแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้บ่ต้องห่วงครับเอากระตาสำรองมาอยู่ มีเห็ดใจบ่เท่านั้นนะครับเห็ดเผิงขาลายดอกแรกของวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะน้องหนึ่ง
จ้า
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้า จ้าดอกที่สองจ้า เป็นดอกหน่อยเพิ่น
จูมเนาะ
จ้า
นะครับหลังจาก ออกมาจากไม้เฮ็ดนาแล้วหันก็มาไม้เฮ็ดเผิงนะครับบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เก็บสองสามดอกแล้วหันพออีกบ่น้องนึงอยู่นี่
สองดอกจ้ะ
นะครับเอาน้องหนึ่งครับ
จ้ะสองดอกงามเลย เอาค่ะยังละบัด นี่เป็นไข่จ้ะดอกแรกเลยจ้ะพี่น้อง ว่าแต่สิบ่มี ยังมีอยู่ จ้ะเฮ็ดนาเลยอีกจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจอนว่าน้องสิเป็นลมแล้วมื้อนี้
<laughs> พี่น้องก็มาหลายคือกันเนาะ
จ้า
ก็บ่เป็นหยังครับ มัน
สองดอกจ้ามื้อนี้
มันไปมันมันครับ
จ้าดอกสวยๆเพิ่นเฮ็ดนาแล
ครับมัน
อ่าได้มาเอาเฮ็ดหยักอีกแล้วจ้ะ
<laughs> มองบุคคลละมองกับเมื่อวานเนาะ
จ้า
ดีว่าทางอันนี้มัน
ดีอยู่จ้ะ
ไปตามปนนะครับนี่นะครับ แล้วนะครับบัดหลังจาก เก็บเห็ดแดงกอดอกใหญ่แล้วก็ มาหาน้องหนึ่งสรุปเห็ดกันครับเป็นได้น้องหนึ่งมื้อนี้
พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้องพอได้แกงจ้ะ เห็ดหายากแล้วจ้ะได้ขึ้นเครื่องตามาหน่อยนึง
<laughs> มีเห็ดหยังเนี่ยเห็ดรวมๆเนาะมื้อนี้
จ้ะเป็นเห็ดรวมๆจ้ะพี่น้อง
จะว่าก็จูมก็มีอยู่อยู่หลุมเนาะ
จ้า
งานเข้าไม้ใสๆหรือเห็ดเบิดบ่น้องหนึ่ง
เห็ดก็เริ่มเบิดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
เห็ดยุบเนาะ
จ้ะถ้าติดตามเบิ่งว่าเห็ดอีหยังสิออกอีกเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นนี่ถ้าติดตามเบิ่งเด้อจ้ะว่าน้องหนึ่งสิได้พาไปไสแหน่เนาะจ้ะว่าสิไปหาหยังหรือว่าสิพักหรือว่าจังใดเนาะจ้ะพี่น้องก็ฝากติดตามแม่เด้อจ้ะ สำหรับพิกัดมื้อนี้เนาะจ้ะก็มาบ้านน้องแปน น้องจองห้องไห้นี่ล่ะจ้ะตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดเบิ่งคลิปใหม่ๆของน้องหนึ่งกับใบบินนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเฮ็ดของเฮาก็ได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ แต่ติดตามมึงนะครับมื้ออื่นสิไปหาอยู่หากินแนวใดครับ